หลายคนนะครับเวลาแต่งงานกันใหม่ๆนะครับเราจะรู้สึกว่าคนนี้ดีจังน่ารักจังสุภาพบุรุษอบอุ่นผู้หญิงคนนี้สุภาพเรียบร้อยน่ารักนะครับแต่พอแต่งงานนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนตัวตนหรือสันดานที่แท้จริงของแต่ละคนปรากฏนะครับจนเรารู้สึกว่าเอ้ยนี่ใช่คนที่เราแต่งงานด้วยเหรอทำไมเขาเปลี่ยนขนาดนี้ทำไมหลังมีลูกผู้ชายเห็นแก่ตัวมากขึ้น toxic มากขึ้นอาละวาดมากขึ้นดูเป็นคนที่ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษหรือหลังมีลูกผู้หญิงบางคนก็กลายเป็นนางมารร้ายอาละวาดใส่สามีนะครับทั้งที่ตอนแต่งงานเนี่ยโอ้โหน่ารักดีมากหรือหลังแต่งงานก็กลายเป็นคนที่ toxic ดราม่าหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะอะไรนะครับวันนี้ผมจะอธิบายครับเพราะว่าเวลามีลูกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาแต่งงานกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยผู้ชายจะมีความพันธ์ที่ดีกับผู้หญิงหรือแม่ของเขาหรือผู้หญิงก็จะมีความพันธ์ดีกับพ่อหรือผู้ชายในชีวิตตอนแต่งงานตอนยังไม่มีลูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะรักกันสวีทวิดวิวกันไม่มีปัญหากันแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปมกับเพศเดียวกันนะครับเช่นผู้ชายก็จะมีปมกับพ่อนะครับผู้หญิงก็จะมีปมกับแม่เพราะนั้นคนที่มีปมกับพ่อหรือแม่ตัวเองที่เป็นเพศเดียวกันหรือพี่น้องที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยเพราะว่าแย่งความรักกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีปมเรื่องไหนเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่าไม่ชอบคนคนนั้นที่เป็นเพศเดียวกันที่มีปมนะครับก็จะทำให้เกิดการต่อสู้นะครับยิ่งเวลาเราต้องการเอาชนะหรือต่อสู้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะมีความ toxic นะครับหรือเย็นชาหรือปฏิบัติตัวไม่ค่อยดีพอแต่งงานมีลูกผู้หญิงมีลูกชายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปกระตุ้นปมหรือตัวตนหรือสันดานของผู้ชายในชีวิตที่เขามีปมกับพ่อซึ่งเรายังไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้มาปฏิสัมพันธ์เพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันจะเกิดการแย่งความรักลูกชายก็จะพยายามเกาะแม่ไม่ยอมไปไหนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จำภาพปมในวัยเด็กที่รู้สึกว่าพี่หรือน้องมาแย่งความรักเขาเขาจะเริ่มอยากเอาชนะอยากทำอะไรบางอย่างนะครับเรียกร้องความสนใจก็กลายเป็นว่าบางทีเราจะเห็นเป็นแบบนิสัยแบบเด็กๆคืองี่เง่า toxic เย็นชาขี้งอนหรืออะไรก็ตามแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมสันดานเป็นอย่างนี้สุดท้ายเราก็ขอจบความสัมพันธ์หรือขอแยกบ้านแยกห้องเพราะเรารู้สึกว่าผู้ชายแบบนี้มันไม่ใช่แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันก็คือปมในจิตใต้สำนึกที่มันถูกกระตุ้นขึ้นมาเช่นเดียวกันกับเพศหญิงครับเวลาเจอปัญหาพวกนี้มีลูกสาวเนี่ยก็จะเริ่มออกอาการแบบ toxic ดราม่าหรือเรียกร้องหรือทำตัวไม่น่ารักอะไรบางอย่างเพราะว่ามันเกิดการแข่งขันในวัยเด็กพอไม่ถูกเติมเต็มความรักก็จะเรียกร้องด้วยพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะนั้นใครที่มีปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งตัดบทหรือเลิกกันนะครับใช้วิธีการปลดล็อกปมในจิตใต้สำนึกก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยจบได้โดยง่ายแล้วก็ทำให้เมื่อปมถูกปลดและเมื่อปมเกี่ยวกับเพศเดียวกันถูกปลดปมกับพ่อถูกปลดผู้ชายคนนั้นก็จะเป็นคนที่อบอุ่นนะครับแล้วก็มีความพันธ์ที่ดีกับลูกแล้วก็จะมาช่วยเลี้ยงลูกก็จะทำให้ลูกเป็นคนที่ self-esteem สูงหรือผู้หญิงนะครับที่ toxic ใส่ลูกตัวเอง toxic ใส่สามีแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยๆพอได้ปลดล็อกความพันธ์กับแม่สิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะน่ารักแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็ทำให้เลี้ยงลูกได้ดีขึ้นนะครับเพราะนั้นใครที่กำลังมีปัญหานะครับการจบความสัมพันธ์ไม่ได้ทำให้ปัญหาถูกแก้ลงครับแต่จะทำให้ปัญหาบานปลายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะทำให้ปมที่เคยมีอยู่หรือฝังอยู่มันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็เข้ามาแก้ไขได้นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ